แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ไม่ต้องห่วงในเรื่องคู่มวยแล้วนี่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับ
ไกรเกาเกลี้ยงแล้วก็ปรวัตรแขกสินทรครับให้คะแนน3ท่าน หลังเคารพธงชาติเจอกันครับวันศุกร์ครับเราเจอกันทาง True4U หมายเลข24กีฬาสดบันเทิงดีไปบนเวทีครับคุณสมิงขาวครับ
มาเริ่มยกหนึ่งนะครับ คู่แรกวันนี้ใครน็อกใครน็อกหรือเปล่า ฝ่ายแดงเพชรวันชัย ว.สังประภัยนะครับน้ำเงินฤทธิ์ ส.วิเศษกิจจากกัมพูชาด้วยนะครับในพิกัดน้ำหนัก120 ปอนด์นะครับน้องบอลครับ
ครับ อย่าลืมนะครับแฟนๆทุกสัปดาห์เลยครับเปิดหัวมวยมันคู่แรกโอ้ดุเดือดพลิกไปพลิกมาตลอดเลยทีเดียว แล้วก็มีรายการมวยนัดดีแล้วครับที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ศึกมวยเด็ด789อึ่งอุบล789บวกนายแพทย์วีรชนนะครับพรุ่งนี้ครับเสาร์ที่14พฤศจิกายนที่เวทีมวยเทศบาลจานแสนชัยนะครับอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษโอ้โหเรียกว่าไปดูครับปานทองสามชัยวิเศษสุขเจอกับจิ้งหรีดทองเพชรตอนโพนะครับแล้วก็มังกรทองช่างนุ่นศรีสะเกษเจอกับเมืองทองเพชรพัชระอาคาเดมี่ก็มวยเริ่มชก1 ทุ่มแล้วครับพรุ่งนี้แล้วนะครับศึกมวยเด็ด789อึ่งอุบลบวกนายแพทย์วีรชนครับพรุ่งนี้ที่ห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษเรียนเชิญครับรายการดีที่ศรีสะเกษครับ
ไกลที่ไหนไปสนับสนุนกันครับ เก่งๆแล้วส่งมาที่สนามมวยนานาชาติรังสิตครับของคุณอำนวยเกตบำรุงครับ ภายใต้การนำของเสี่ยเนาและดร.พงษ์วิเศษไพฑูรย์ครับเป็นผู้ให้ เป็นพี่เลี้ยงให้กับน้องโบ๊ทณัฐเดชครับตอนนี้กระแสของช่อง True4U แม่ได้รับความนิยมขึ้นมากขึ้นตามลำดับครับคุณสมิงขาวครับ
นี่แหละ ยกหนึ่งคู่แรกวันนี้นะครับผู้ว่าท่านดร.พงษ์วิเศษไพฑูรย์ในนามของ CP นะครับทั้ง5ดาวด้วยนะไก่ย่างแล้วก็นมสดก็ต้องเมจิ ของ CP นะครับ เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน แล้วก็หลายๆอย่างนะครับร่วมกันสนับสนุนทั้งแอนตาซินด้วย แล้วก็จื่อเจิ้งปูเซนเจียวหนังนะครับจื่อเจิ้งปูเซนเจียวหนัง 026882324 แล้วก็ที่จะขาดไม่ได้นึกถึงโตโยต้ามองไปที่เคมอเตอร์นะครับ
นี่นะครับผู้ใหญ่ใจดีของเราครับ Toyota K Motor 21 โชว์รูม 19 ศูนย์บริการครับ แล้วก็ใกล้สะดวกที่ไหนก็เรียนเชิญได้ครับ เดี๋ยวดูครับยกแรกดูชั้นดูเชิงกันนี่ เพชรวันชัยนี่ก็อย่างที่บอกครับมาเป็นเบอร์ต้นๆของมวยเด็กมาตั้งแต่40 กิโลแล้วครับแต่ส่วนเจ้าฤทธิ์นี่โอ้โหจอมฝีมือจอมเก๋าครบทุกลูกแล้วครับพี่นก
มวยประเภทเจาะยางคว้ากระจกนะครับฤทธิ์ อาวุธแรงครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เปิดเกมครับ ขณะที่เพชรวันชัย ว.สังประภัยนั้นไปซ้อมกับอาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อนะครับ นู่นครับยืนอยู่หลังมุมแดงครับผู้ช่วยศาสตราจารย์สุรัตน์นะครับ จากรั้วมสวประสานมิตรครับ รูปร่างดีด้วยครับจิ้มขวาครับ ยังเป็นยกต้นๆอยู่นะครับไม่รีบไม่เร่งครับคุณสมิงขาว
อ้าวโอ้โห เปรี้ยงแล้วเปรี้ยงแล้วเปรี้ยงแล้วโอ้ หมดยกก่อน
ขอบพระคุณนะครับบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้า500ยาธาตุน้ำขาวไดนครดีออกไซด์และต้องขอบพระคุณนายห้างวินัยวีระพุชงครับที่เป็นผู้ให้การสนับสนุนแม่ไม้ muaythai ด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
ลุ้นกันต่อครับบนเวทียก2ครับเดินหน้าต่อไปครับชีวิตบนสังเวียนเลือดณรงค์นามวงศ์ครับทำหน้าที่ ใครที่ชอบกำปั้นรุนแรงเจาะยางขว้างกระจกต้องสไตล์ของฤทธิ์ครับ เดี๋ยวดูครับฤทธิ์จะต้านแข้งยาวๆของเพชรวันชัยอยู่หรือเปล่าคุณสมิงขาว
อ้าว พี่นยักษ์คมเลยฤทธิ์สวิเศษกิจผู้พันแมนวันนี้มาด้วยพี่โจก็มา นี่เอา เข้าใกล้ไปเรื่อยนะครับแหมหมัดน่ากลัวน่ากลัวเพชรวันชัยนี่เล็กๆไม่ต้องห่วงเลยนะครับในน้ำหนัก120 ปอนด์โอ้โห เป็นนักมวยที่แฟนๆรอลุ้นอ้าวกวาดไปทีนึง
นี่ครับ มาไปทักทายรุ่นพี่แบบค่อนข้างแรงแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูครับมาโมโหเมื่อยกแรกนี่ไปจิ้มหมัดใส่ฤทธิ์โอ้โหสาวคืนหลายหมัดเลยครับเดี๋ยวต้องดูคู่นี้มาจะเป็นหนังชีวิตหรือว่าจบเร็วครับพี่นก
อยู่ที่เกมของฤทธิ์นะครับเพราะว่าสั้นกว่าเยอะครับ ต้องลงทุนครับนั่นแหละครับ ซ้ายขวาหน้าหลังประเคนเข้าไปครับกำปั้นไม่มีรูครับ อะไรก็เป็นไปได้หมดครับโดยเฉพาะกำปั้นโดนนี่หล่นได้นะคุณสมิงขาวนะอย่าไปล้อเล่นนะ
อ้าว ฤทธิ์น้ำเงินนะครับอ้าว ฤทธิ์สมัยก่อนมีตัวหนึ่งฤทธิ์จิตเมืองนนท์ อ้าวตัดมาเพชรวันชัยนะครับ เพชรและวันชัยดูอัพโห แม่คู่นี้มีโอกาสนอกนะนกนะ
ท้าดวลชวนแรกแล้วครับ มีเอากำปั้นเอานวมตบหน้าอกแล้วครับทางด้านของเพชรวันชัยคุณสุทธิพงศ์
ครับมาบอกว่ามาเลยมาหนักแรงแค่ไหนฤทธิ์เดี๋ยวต้องดูครับมาที่เขาบอกว่ามวยเก่งแต่เด็กฝ่ายแดงมาแล้วพอโตขึ้นมายังยืนระยะเก่งเหมือนเดิมไหมนี่ครับจอมเก๋ามาหวดเข้าไปฤทธิ์
มาบ่อยเลยครับทางด้านของฤทธิ์ เที่ยวที่แล้วนี่ชิงแชมป์ไปครั้งหนึ่งแล้วนะคุณสุทธิพงศ์นะ
ครับพี่นก
ชิงอันดับ3ใช่ไหม
ที่สามที่อ้าว
ฮุกซ้ายเดินเข้าหาโดนไม่โดนได้ไม่ได้ครับ อย่าไปคุมเยอะอย่าไปคุมเยอะเพชรวันชัย อ้าวอ้าวโอ้ยโดนศอกไปเลยครับ
โอ้โห
ไปแล้วคุณสมิงขาวแตกด้วยเปล่า
ไม่ลาเลยอ่ะ เอ๊ะทำไมมัน
ศอกงัดเข้าเบ้าตาเปล่าแตกโอ้เลือดครับ
โอ้ เละเละเละ
ดูเลือดนะครับโอ้ยดูจะเหมือนไม่มีอะไรแต่ว่าเลือดโจกโกกเลยครับโอ้โหนี่ครับพี่หลวงคนเดิมครับ
โอ้ต่อยเพลินนะต่อยเพลิน
พี่หลวงคนเดิมขึ้นไปออกดูภาพช้าคุณสมิงขาว
อ่ะ ดูดิเนี่ยปั๊บ นี่แหละครับปังปึ๊บปึ๊บ
จังหวะงัดดูจังหวะงัดครับนี่ครับ
นี่ โอ้โห ทัดมา
ตอนนี้ดูเหมือนไม่มีอะไรครับเดี๋ยวดูครับ
โอ้โห
พอแหงนหน้าขึ้นมานี่โอ้โหเลือดโจกเลยครับ
โอ้โหดูดิดูดิ
โอ้โหดูเหมือนไม่มีอะไรเดี๋ยวดูครับช็อตนี้นะครับจะมีกองเลือดอยู่ครับ
โอ้ นี่ดูดิ
โอ้โหดูครับพี่หมอจิรศักดิ์ ต้องผสมพยาบาล
ดูไม่หนักนะแต่ว่าโอ้โหแต่ว่าเต็มกระโดงคางเลยดูดิดูอีกมุมดูอีกมุม
เข้าเบ้าตาครับมุมกล้องโคลสครับบีบเข้าไป ที่บาดแผลเลยครับแฟนๆอาจจะสงสัยอยู่ว่าเจออะไรครับโอ้โหดูครับ
โอ้โห
ต้องลงเปลเลยครับต้องลงเปลแล้วนะครับ โอ้โห
โอ้โห